สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 67 ครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุปแนวทางตัวเลขครับผม ให้พี่น้องได้เห็นได้รับชมไปนำกันเด้อครับผม ครับ เป็นคลิปสรุปหลังเลขออกครับพี่น้องเนาะครับ 11861 ครับผม เลขลาวพัฒนางวดวันที่ 28 ที่ผ่านมาครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะ เก็งไว้เล็งไว้ก็คือ 7 กับ 9 ครับผม ครับ แต่ว่าเลขก็หลายเซียนเพิ่นก็ที่เพิ่นหลุดไปเพิ่นก็กลับมาเดินดีเด้อครับผม ครับ แล้วก็มีเลขที่ว่าให้ซ่อมเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ขึ้นเวทีงวดนี้ก็เข้าครับผม ครับ ก็มีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็น 18 หรือว่า 6116 ครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปรับชมเป็นข้อมูลครับในการตามต่อครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 67 พร้อมกับเลขรัฐบาลไทยเด้อครับพี่น้อง ลาวพัฒนาและก็รัฐบาลไทยครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะมาจุดธูปพร้อมครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรับชมกันในคลิปหน้าเด้อครับผม ครับ เป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้อง เลขธูปอาทิตย์ที่ผ่านมาบ่เข้าเลยครับพี่น้องเนาะ 310 ครับผม หรือว่าเพิ่นจะประทานพรให้เป็นเลขรัฐบาลไทยก็บ่ทราบเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าเลขลาวบ่เข้าเลยครับพี่น้องเนาะ บ่เหมือนจุด 690 งวดนั้นครับผม รอบนั้นเข้ามาตลอดครับ เอา เพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปสรุป นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผม ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาชุดสรุปหลังเลขออก เพื่อเป็นข้อมูลในการตามต่อกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม มาที่สำนักแรกครับ หลังจากเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นหลุดมาสองสามงวดครับพี่น้องเนาะ กลับมาเดินดีแล้วเด้อครับผม พ่อบางพีครับ งวดนี้เข้า 1 ครับพี่น้องเนาะ เลขออก 11861 ครับ พ่อบางพีครับ จับคู่ 61 ตรงๆเลยครับผม ครับ แต่ว่าจุดนี้บ่หลุดจักเทื่อครับพี่น้องเนาะ ครับ ว่างหันกะ 6 ก่อนหน้านั้นกะ 6 ครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้อง 10 หน่วยบนล่าง เข้าที่ 1 ได้ครับผม ครับ จับคู่ 61 พร้อม พ่อบางพีครับผม สำนักแรก เข้า 61 ตรงๆ พี่ฝนครับผม เลขวิ่งไม่มาครับผม งวดนี้ วิ่งไม่มา 7 กับ 2 ไม่มา มาเข้าตัวกันได้ครับผม สามหาง 18 ครับพี่น้องเนาะ 18 ครับ 18 ตรงๆ พี่ฝนนครพนมครับ สำนักที่ 2 ครับผม นี่เข้าบนครับ ต่อมาพ่อแสวงครับพี่น้องเนาะครับผมพ่อแสวงเผลอบ่ได้เด้อครับผมเลขพ่อแสวง เผลอไม่ได้ครับพี่น้อง ครับ เข้าตรงๆเลยครับผม เข้าตัวเด่นพร้อมเพราะว่าพอเน้นไปที่ เลข2กับเลข1ครับผมติด2ติด1เน้น ครับ เลขไหลเพิ่นก็มาครับพี่น้อง เพิ่นตัดเก้าทีมก็ถือว่าตัดถือครับผมเลขไม่มี9ครับเลขไหลจะมี2 5 8 9ด้วยครับผมตะเกา แล้วก็นี่ครับผมพ่อแสวง ครับก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะครับบ่เสียหลายได้ครับผมพ่อแสวงเดินดีมากกว่าหลุด61ครับผม งวดว่างานพอจับคู่ว่าเข่าครับผมก้อนนั้นๆกับเข่า ทั้งบนทั้งล่างครับ งวดนี้มาตรงๆ61เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมงวดนี้มาครับพี่น้องเนาะมาที่1ครับผม เข้า1บนล่างเลยครับ เจ็บเลขเจ็บปูเพิ่นหลุดครับผมครับครูวิน ประกบกันไม่มาตามนัดครับพี่น้องเนาะครับ เลขพ่อเสิร์ชครับผมงวดนี้พ่อจัดให้หน่อยหางได้ครับผมจัดให้น้อยหาง ให้บนลงล่างครับพี่น้องเนาะ16ตัวเน้น ครับเลขประกบเลขวิ่งกับเขาครับผม18 16วิ่งลูดเข้าที่6ด้วยครับผมครับพ่อเสิร์ช พ่อชนินครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่นกับว่าหลายหางครับผม เพิ่นกับว่างเลขไว้เป็นเลขชุดนี่นะครับผม เด่น4 5 6ครับตัวประกบกับมี1ครับ พอเน้นไปที่5ครับพี่น้องเนาะจริงๆในคลิปพอกับว่าเน้น ถ้าพี่น้องมัก6ก็จับ6ครับผมถ้าจับ6กับเขาแล้วครับผมเข้าตรงๆคือกัน ครับ นี่ครับพี่น้อง พ่อชนิน ก็ติดไว้ครับผม ครับ เลขพอรัฐบาลไทยก็สรุปไปให้พี่น้อง FC แล้วเด้อครับผมเพราะว่าจะเป็น3ตัวตรง3ตัวโต๊ดครับผมสามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้ครับ นี่ครับผมลาวพัฒนาพ่อชนิน ครับชุดเต็มเข้าที่61ครับ พี่ประกายครับพี่น้องเนาะครับเด่น10หน่วยเข้าที่8ด้วยครับผมเข้าที่8เลขวิ่งไม่มาครับผมครับเลขหลักร้อยครับผมมาให้0กับ1เข้าที่1ครับผมหลักร้อยหรือว่าหลักหน่วยล่างครับผมแต่ว่าเพิ่นให้ความสำคัญไปที่0ครับ ต่อมาเลขพ่อไพบูลย์ครับผมพ่อไพบูลย์ครับเด่นไม่พลาดครับพี่น้องเนาะงวดนี้ พอเลขพอว่ามี1ครับผมถ้ามี1นี่ก็ มีสิทธิ์เข้าทั้งบนทั้งล่างด้วยครับผม ครับ พอให้เด่น6ครับเน้นไปที่6ครับพี่น้องเนาะครับ นี่นะครับผม เลขติดบนล่างเข้าที่8ครับ พ่อไพบูลย์ นี่เป็นสายเหล็กเด่นเข่า อาจารย์ผู้วิ่งลูดไม่พลาดครับพี่น้อง4 กับ 6 เข้าที่ 6 ครับผม จับคู่หลุดไปหลังจากงวดว่างหันเข้าที่58ตรงๆครับ สุดท้ายแม่มะลิฉัตรครับผมเลขลูดเข้าที่8ด้วยครับผม เลขลูดเข้าที่8เลขเด่นต้องมาเข้าที่6ครับพี่น้องเนาะแม่จับคู่ว่าเข้าครับนี่ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาครับผม มาสรุปให้พี่น้องซี่ได้ รับชมรับฟังเป็นข้อมูลไปน้ำกันเด้อครับผมครับ ครับพี่น้องครับผมนี่ก็มา สรุปเป็นข้อมูลให้พี่น้องซี่ครับผมตามต่อครับ งวดวันที่1นะครับผมบาทนี้1 มีนาคม 67ครับมารับชมรับฟังไปน้ำกันเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับพี่น้องเนาะ ครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสเดี๋ยว นำเชียร์พารวยกับจิบมาจุดธูปกับองค์พระพิฆเนศประทานพร ขอโชคขอลาภนำองค์พระพิฆเนศที่เก้าแล้วครับพี่น้อง ครับ ในเดี๋ยวมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ในงวดวันที่1 มีนาคม 67ครับผมเป็นแนวทางลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้กลับมา สรุปให้พี่น้อง FC เพื่อเป็นข้อมูลในการตามต่อครับ เซียนที่เพิ่นหลุดไปก็อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องเลขมีเขามีหลุดครับผมเหมือนพอบางพี่ครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็หลุดมาช่วงเลขวิ่งบัดนี้กลับมาเข่าเห็นบ่ครับพี่น้องเนาะเข่าตรงๆครับผม แต่เลขเซียนกับมีที่เด็ดครับผมเปรียบเทียบเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะตัวเด่นตัวชนครับท้ายคลิปนี้ก็ ขอให้โชคดีสุขุสุขคนครับผมครับได้2ตัว3ตัวตรงๆครับลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งครับ1 มีนาคม 67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ